สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันกับบ่าวปัญญาเมืองลอยเกินนะครับคนเมืองลอยเกินนะครับ กับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ กะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อโชคๆมันๆกันทุกคนเป็นจั่งใดครับพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวปัญญารอบก่อนได้ตามบ่าวปัญญาบ่ครับ ได้หมานกันบ่น้อครับผม บ่าวปัญญาก็พอได้ค่าน้ำค่าในล่ะครับผม บ่ได้หลายดอกครับบ่ได้รุ่นนะครับผม กลับมื้อนี้ครับอยู่สวนนี่แล้วครับนี่ บรรยากาศนะครับบ่าวปัญญาก็มาอยู่สวนนะครับมาไอ้ รดน้ำผักคือเก่าครับแล้วก็ เพิ่มเติมครับนี่ จากเดิมหม้องนี้มันสิเป็นไอ้แปลงไอ้บักเขือเทศนะครับบัดทีนี้บ่าวปัญญาสิเปลี่ยนใหม่หม้องนี้สิ สิเป็นไอ้ ใส่บักใส่บักอือครับ เพราะรอบก่อนปลูกคือทางพุ่นบ่บ่ได้ผสมนะครับนี่ ขุดเตรียมบ่อเตรียมหยังไว้แล้วครับ แล้วก็เพาะไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าสิลงบักอือนะครับผม ส่วนมะเขือเทศก็น่าสิเป็นโซนนี้ครับนี่ นี่เป็นโซนไปนี่ครับ เพอรอบก่อนมี หลุมเก่าอยู่ทางนี้ครับนี่หลุมเก่าอยู่ทางนี้ แต่ก็สิขุดยากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันจะแข็งนะครับนี่ บ่าวปัญญาสิขุด นี่สิขุดยิงยิงตรงไปทางนี้นะครับนี่ นี่มะเขือเทศแต่ว่าตอนนี้เพาะไอ้บักบักอืออยู่ครับก็เลยไว้ ไอ้เฮ็ดบักอือซะก่อนครับจั่งสิขุด นี่บวบครับเอ้อเป็นไงพี่น้องบวบยอดงามงามครับ เก็บไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่ เฮ็ดอั่วรั่วอยู่ครับยอดพี่ กำลังแตกยอดครับพี่ลงข้างล่างนั่นก็มีครับ ถั่วเราก็งามงามเด้อครับนี่ กำลังไอ้ขึ้นยอดแล้วครับ นี่บ่าวปัญญาเฮ็ดค้างไว้เรียบร้อยครับ อัปเดตครับผมอัปเดตไอ้ สวนผักครับบักถั่ว พี่น้อง เฮ็ดค้างไว้เรียบร้อยครับ นะครับอันนี้ขึ้นยอดแล้วครับ ไวครับรอบนี้ไง อาทิตย์กว่าๆเองไวคักครับบำรุงปุ๋ยดีบ่ครับนี่ มันขึ้นยอดแล้วพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเราก็อัปเดตนะครับ ครับเป็นจั่งใดน้อครับพี่น้องทางพุ่นร้อนบ่ครับผมอยู่พี้ร้อนคักร้อนแหน่เอ้ยเบิ่งแหน่ ไปถอดเสื้อแล้วพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศมันก็ร้อนคักเนาะครับ นี่ครับ เพราะว่าไอ้เราก็บ่ได้ไปไสแล้วครับผมสงกรานต์ก็อยู่สวน <laughs> ผู้ใดได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์น้อครับเป็นจั่งใดม่วนบ่ครับเว้าสู่บ่าวปัญญาฟังนำแหน่ครับบ่าวปัญญาก็เฝ้าสวนอยู่นี่ล่ะครับนี่ หาเลาะหาเริงอยู่นำสวนเนี่ยครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวปัญญานะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่บ่าวปัญญาก็ขอบคุณจากใจหลายๆนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดติดตามให้บ่าวปัญญานำแหน่เด้อครับผม อ่าผู้ใดติดตามแล้วฝากกดไลค์ให้บ่าวปัญญานำแหน่เด้อครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับบ่าวปัญญาบ่ได้ ไอ้ อิหยังมากมายล่ะครับผมบรรดาปัญญาก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับผู้ใดที่คอมเมนต์เข้ามาผู้ใดกดถูกใจก็ขอบคุณหลายๆครับนี่บ่าวปัญญาก็อยู่หม้องนี่แหละครับรามคำแหงครับข้างรถไฟฟ้านี่ครับ เฮาก็คุยกันได้ครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวนผักบ่าวปัญญา ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ฮ้านตากกล้วยเฮาครับตอนนี้กล้วยเบิด พอแล้วไปเฮาเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกล้วยกันครับพี่น้องมา เดี๋ยวไปนำกันครับคุยกันไปนำนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกล้วยว่า มีกล้วยสุกบ่นะครับเดี๋ยวคุยกันไปนำ คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ครับเนี่ยครับ โอ้มื้อนั้นนะครับ ไอ้มื้อวันที่สิบ สิบหกกัน บ่าวปัญญาเนี่ยเอ้ยลุ้นอย่างคักเลยครับ โอ้พอออกมาก็เอ้ยว่าอยู่ครับเกือบจะถูกด่านะครับ คนผู้ใดซื้อนำบ่ถูกเขาเจ้าสิด่าเดะ <laughs> มันเป็นการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องเราก็ ช่วงนี้บ่าวปัญญาบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินข้าวกินหยังครับเราก็มาคุยกันตามประสา ไอ้นี่ทั่วไปนี่นะครับโอ้ กล้วยล้มพี่น้อง กำลังเป็นเครือน้อยล้มเบิด มันร้อนครับบัด พออากาศร้อนแล้วบัดนี้มันก็ล้มนะเพราะว่า วางได้เอาเพราะไอ้ มันลอยครับ เบิ่งล้ม สิล้มไปสิครับ คือรากมันลอยครับมันก็เลยล้มครับ กล้วยล้มเบิดแล้ว นะ หักพับลงมาจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดครับนี่ มันอากาศมันร้อนรากมันก็ลอยแหน่นะ ล้มเบิดแล้วครับ บ่ได้กินดอกเฮีย กล้วย <laughs> กล้วยไข่ หักล้มเบิดครับ บ่เหลือหยังครับนี่ ขนาดต้นน้อยๆยังล้มนะพวกนี้ มันร้อนครับเพราะมันร้อนมันก็อวบมันก็ล้มนะครับนี่ อันนี้ก็ล้มนี่ เป็นเครือบ่นี่ล้มมานี่ เป็น เฮ้ยเบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดครับ นี่ก็หัก นี่ก็หักครับพี่น้อง แอ้งว่าล้มเบิดเลยครับ โอ้ย นี่ครับคุณ สองสามเครือ โอ้ ล้มแบบนี้ก็แย่แล้วครับนี่ นะ เออ นี่ครับ อือ โอ้ขอโทษหลายๆพี่น้องสั่นไง <laughs> โอ้มันสิเหลือหยังล่ะครับพี่น้องโอ้ ผมเจอสองสามต้นไง ตัดลงกันครับ วู้มีดก็ได้ครับ มีดหักเด้อเดี๋ยวนี้ สั่นเล็กน้อยด้วยครับพี่น้อง อืม ยังไง เออ มันอยากล่มเนาะมึงเนี่ย อืมพี่น้อง อนุญาตด้วยครับ ล่มหมด เอ๊ะ มันสิไปได้กินอิหยังล่ะครับมึงเนี่ย อ่อนๆอยู่ ตายครับตัวนี้ แมงๆนี่ครับ ครับ ปีน้อยหนึ่งก็โลน เอ้ย หักเบิดบัดนี้ไหม นี่ไปแล้ว หมดล่ะ อืม งามอยู่ครับแต่ว่าล่มเบิด ทางที่น้อง หญ้าขึ้นหกคัก ตัดแป๊บๆขึ้นอีกแล้ว หัวปี หัวปีไปกินครับ หัวพันในสุด ก็เดี๋ยว <laughs> บอปริญญาขออนุญาตเอากล้วยไปเก็บก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวนี่ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกคนสุขๆหวานๆเด้อครับพี่น้องเด้อครับ กะคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ